พุทธศาสนสุภาษิต อัตตวรรคคือหมวดตน อัตตาหเวชิตังไสยโย ชนะตนนั่นแหละเป็นดี ในโลกนี้ไม่มีใครต้องการที่จะเป็นผู้แพ้ ทุกคนต่างก็มุ่งหวังที่จะเป็นผู้ชนะร่ำไป เช่น ต้องการชนะเหล่าอมิตรศัตรู ต้องการเล่นชนะพนันเป็นต้น แต่ว่าการชนะเหล่านี้ยังถือว่าเป็นการชนะไม่เด็ดขาด เพราะยังต้องกลับมาแพ้ได้อีก แต่สำหรับผู้สามารถชนะตนเองได้ คือสามารถตัดความโลภ ความโกรธ ความหลงของตนเสียได้ จนเข้าถึงสันติสุขคือพระนิพพาน จึงจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ชนะที่แท้จริง ไม่ต้องกลับมาแพ้อีก อัตตาหิกะระทุตถโม ได้ยินว่าตนแลฝึกได้ยาก การฝึกหัดตนให้อยู่ในอำนาจ คือให้ดำรงมั่นในวิถีทางที่ดีที่ถูกต้อง และฝึกให้ยิ่งขึ้นไป จนสามารถละกิเลสได้นั้นเป็นสิ่งที่ยากยิ่ง เพราะว่าตนตัวเรามันวอกแวกไปตามอารมณ์ที่รับทราบและยินดีในอารมณ์ฝ่ายต่ำช้าได้ง่าย ทำให้จิตใจเศร้าหมอง ก่อความทุกข์ให้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นการที่จะฝึกหัดให้ตนเองชนะอารมณ์เหล่านี้ ให้มาดำรงอยู่ในทางที่ดีทางเดียว จึงกระทำได้ยากยิ่ง อัตตาสุทันโต ปุริสสะโชติ ตนที่ฝึกดีแล้วย่อมเป็นแสงสว่างของบุรุษ การฝึกตนนั้นหมายถึงทำให้เรียบ ทำให้ละพยศ ทำให้ตรง เมื่อฝึกไปโดยสม่ำเสมอ ก็สามารถจะดัดตนไม่ให้หลงมัวเมาในทางที่คดคือกิเลสตัณหา และไม่ให้กิเลสตัณหาครอบงำได้ บุคคลผู้ฝึกตนได้อย่างนี้ ย่อมรุ่งเรืองมีปัญญาเป็นแสงสว่าง กำจัดความมืดคืออวิชชา และรู้จักทางที่จะประพฤติปฏิบัติในทางที่ดีต่อไป ไม่ให้ตกไปในหลุมพรางคือกิเลสและตัณหาอีก อัตตาหิอัตตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตน ตนในที่นี้หมายถึงกุศลกรรมที่เราได้ประพฤติปฏิบัติมา กุศลกรรมหรือความดีเท่านั้น จึงจะเป็นที่พึ่งของเราได้ เช่น บุคคลผู้ตั้งในศีลธรรม หมั่นประกอบความดี มีชื่อเสียงเกียรติยศปรากฏเป็นที่เคารพนับถือของคนทั่วไป และเมื่อเวลาตายไปแล้วย่อมไปสู่สุคติเป็นต้น ด้วยเหตุนี้ทุกๆคนไม่ว่าใครๆต่างก็มีตน คือคุณงามความดีเป็นที่พึ่งของตนทั้งนั้น จะพึ่งใครไม่ได้ เพราะใครทำกรรมใดไว้ คนนั้นย่อมได้รับผลของกรรมนั้น เจริญพร